สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาให้ทุกคนนะคะทำความรู้จักกับ Kad Farang นะคะ ถ้าเป็นคนพื้นที่เชียงใหม่เองก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่า Kad Farang มีอะไรนะคะ แต่ว่า อีฟจะพามาดูเพิ่มเติมนะคะ ว่าตรงนี้นะคะ จุดที่อีฟอยู่นะคะ เรียกว่า Kad Farang ตรงเนี้ยถ้าเกิดเห็นแล้วทั้งนี้นะคะ จะมีร้านค้ามากมายเลย มีคาเฟ่ร้านอาหาร รวมถึงซูเปอร์มาร์เก็ตริมปิงนะคะ มีแมคโดนัลล์อยู่ถัดไปด้วย แล้วตรงนี้ถ้าเห็นสตาร์บัคจะอยู่ทางด้านขวามือ รวมถึงตรงด้านหลังเนี่ยจะมีพิซซ่าฮัทด้วยอีฟจะพาไปดูนะคะ ซึ่งตรงนี้เองอ่ะครบครันทุกอย่างเลยค่ะ ตรงด้านนี้นะคะ สมมุติเราอยากจะมากินร้านอาหารนะคะ ก็จะเป็น Y Connection อยู่ทางด้านนี้ ซึ่งเป็นพื้นที่ครบที่เดียวเลยอยากจะซื้อของเอาไปเติมของที่บ้านหรือเราจะอยากจะมานั่งชิลกินไอศครีมก็มาทางด้านนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นร้านน้ำพุส่วนมากแล้วนะคะ เด็กๆนะคะที่เขาจะมากันก็มากับผู้ปกครองได้ แล้วก็จะมีด้าน playground นะคะ ให้เด็กๆเล่นระหว่างที่ผู้ปกครองเนี่ยเดินช้อปปิ้งหรือซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บรรยากาศก็จะร่มรื่นนะคะ ทุกคนมีต้นไม้ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตมีวสันต์แล้วก็มีร้านโดนัทขายด้วยนะคะ แล้วก็มีครัวซองด้วย ซึ่งมีครบทุกอย่างจริง ๆนะคะอาหารคาวหวานหรือร้านอาหารต่างๆ ก็ถ้าเกิดใครสงสัยนะคะ ว่าเอ้ยทำไมวันนี้มาทำความรู้จัก Kad Farang ก็เพราะว่าบ้านที่อีฟจะพาไปดูวันนี้ค่ะ อยู่ใกล้กับ Kad Farang เพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น เราก็เลยอยากจะมาโชว์ให้ทุกคนเห็นนะคะ ว่าบ้านที่เราจะพาคุณไปดูเนี่ยค่ะ เราอยู่ใกล้กับอะไรบ้าง และเราสามารถที่จะ เออมีความตัดสินใจซื้อได้นะคะ ว่าเราจะซื้อบ้านหลังไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไงก็ เดี๋ยวจะให้กล้องแพนดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านกัน อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะ แล้วก็รอดูบ้านด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะทุกคน ค่ะตอนนี้นะคะอีฟก็มาอยู่หน้าบ้านแล้วนะคะ ที่จะพามาดูบ้านขายกัน ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ใกล้กับ Kad Farang เพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีลูกหลานเรียนอยู่โรงเรียนอินเตอร์ แถวนี้ก็จะใกล้กับโรงเรียนปัญญาเด่น สิบสี่ นาที โรงเรียนสาธิตอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ เพียง สี่ นาทีเท่านั้น มาถึงหน้าบ้านเป็นยังไงคะ บริเวณหน้าบ้านเราจะได้เห็นพื้นที่สีเขียวพร้อมกับกระถางที่จัดตกแต่งแล้วทำให้สบายตาใช่ไหมคะ รวมถึงถ้าทุกคนจะเห็นนะคะ เจ้าของเขาได้ทำการปูปูนสำเร็จนะคะ เป็นลายไม้หมอนไว้ตั้งแต่ทางลาดขึ้นมาทางที่จอดรถเลย ซึ่งที่จอดรถนี้นะคะ จอดรถยนต์ได้หนึ่งคันค่ะ หรือว่าถ้าจะจอดสองคัน แต่ว่ามันก็จะเบียดเบียดนิดนึง เราก็มีพื้นที่สำหรับจอดรถมอเตอร์ไซค์จักรยานด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าจะเห็นนะคะ ฝั่งนี้เขาก็จะปูหมดเลยนะคะ รวมถึงปลูกต้นไม้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครนะคะ ชอบบ้านที่มีความร่มรื่นเย็นสบายนะคะ ก็แนะนำบ้านหลังนี้เลย ซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวด้วยนะคะ มาที่ทางแรกเราก็จะพบกับ ห้องตรงกลางนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ ซึ่งตอนแรกเจ้าของบ้านเนี่ยเขาได้ต่อเติมขึ้นมาเอง เป็นไงบ้างนะคะ นี่ถ้าทุกคนเห็นนะคะก็จะมีความกว้างพอประมาณเลยนะคะอ่ะอีฟยังไม่ได้แจ้งนะคะว่าทั้งหมดมีพื้นที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะบ้านหลังนี้เป็นบ้านหนึ่งชั้นค่ะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตรและพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่เจ็ดสิบสองตารางวาด้วยกันค่ะอ่าเป็นยังไงคะตรงนี้นะคะเขาจะติดกระจกไว้หมดเลยซึ่งทำให้แสงนะคะเล็ดลอดเข้ามา คือห้องนี้นะคะขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะว่าเราอยากจะทำเป็นห้องอะไรอาจจะเป็นห้องทำงานก็ได้หรือจะทำเป็นห้องสำหรับเบบีตรงกลางนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าแสงเข้ามาเยอะมากเลยค่ะรวมถึงถ้าเกิดว่าทุกคนได้ยินเสียงอีฟเนี่ยไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าเสียงมันจะก้องก้องนิดนึงนะคะซึ่งถ้าเราปิดประตูแล้วเนี่ยแล้วเราอยู่ข้างนอกเนี่ยมันก็จะเก็บเสียงได้ประมาณนึงเลยค่ะทุกคนอาจจะเป็นห้องคาราโอเกะก็ได้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปลี่ยนแปลงเป็นทำห้องอะไรนะคะ ค่ะตอนนี้เข้ามาถึงห้องทางตรงกลางนี้นะคะด้านซ้ายมือของอีฟนะคะก็จะเป็นห้องครัวค่ะซึ่งเจ้าของนะคะเขาได้ทำซิงค์ล้างจานไว้แล้วนะคะแต่อย่างอื่นเช่นพวกเตาพวกเครื่องดูดควันอะไรเงี้ยค่ะเราก็สามารถนำมาติดแล้วก็ทำเองได้เพราะว่าเจ้าของเขาได้ติดปลั๊กไฟไว้ทุกจุดไว้แล้วอีฟจะโชว์ให้ดูนะมีทางด้านนี้นะคะเราอาจจะทำเป็นเครื่องไมโครเวฟตรงด้านนี้และด้านบนตรงนี้นะคะที่เสียบเขาก็สามารถทำเป็นกล่องดูดควันทางด้านนี้ได้นะคะรวมถึงมีทางด้านข้างด้วยเรียกได้ว่ามีหลายจุดเลยนะคะที่เป็นเสียบปลั๊กไฟอีฟรู้สึกว่าเราสามารถใช้งานอะไรก็ง่ายใช่ไหมคะทางด้านหลังของอีฟนี้นะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปกันทีหลังนะคะเพราะว่าอีฟจะพามาดูภายในห้องนอนก่อนมีอยู่สามห้องนอนสองห้องน้ำอันนี้จะพาไปดูห้องนอนเล็กก่อนนะคะทุกคน อ่าอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะซึ่งนี่เขาอ่ะมี detail ในการที่เขาอ่ะติดมุ้งลวดตรงนี้ไว้นะคะเอาไว้กันยุงเนาะตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ เป็นเป็นกระจกที่เราจะเปิดซึ่งเปิดง่ายมากลื่นมากนะคะทุกคน นี่ เห็นท้องฟ้าสีสวยสดใสแต่ว่าแดดจะแรงนิดนึงนะเพราะว่าผ่านหน้าหนาวมาแล้วนะคะก็ จะเป็นประมาณนี้ก็ทำให้ห้องอ่ะเย็นขึ้นซึ่งอีจะบอกเลยนะคะว่าในบ้านเนี้ยตั้งแต่อีเดินก้าวเข้ามาอันนี้อีไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้เปิดพัดลมอะไรเลยนะก็คืออากาศมันเย็นมากนะทุกคนคือเราสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องเปิดแอร์หรือเปิดพัดลมก็ได้เพราะว่าตัวบ้านอ่ะเย็นมากค่ะ แล้วก็มาดูห้องนอนเล็กที่สองนะคะจะมีขนาดเท่ากันกับขนาดก่อนหน้านี้ที่พาไปดูเลยค่ะก็จะเป็นวิวที่จะแตกต่างกันเนาะอันนั้นก็จะเป็นวิวทางด้านข้างบ้านอันนี้ก็จะเป็นวิวหลังบ้านซึ่งเดี๋ยวอีฟจะพาไปดูวิวหลังบ้านทีหลังนะคะแล้วสองห้องนี้เราสามารถใช้ห้องน้ำตรงกลางร่วมกันนะคะทุกคน ในภายในห้องน้ำนะคะที่เห็นอ่ามันมีพื้นที่เยอะนะทุกคนมันไม่ดูแคบเหมือนที่อีฟคิดเลยก็จะมีฝั่งเปียกฝั่งนี้เป็นฝั่งแห้งนะคะอยากจะให้ทุกคนดูสีไฟจะไม่เหมือนกันถ้าทุกคนเห็นเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นไฟส้มฝั่งนี้จะเป็นไฟสีขาวนะคะ อ่า เรามาดูกันที่ห้อง Master Bedroom แล้วนะคะ ซึ่งขนาดความกว้างเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าห้องนอนเล็กที่ผ่านมา และรวมถึงบนเพดานนี้นะคะ ก็จะมีขนาดที่สูงกว่าด้วยนะคะทุกคน แต่ทุกห้องเนี่ยจะมีหน้าต่างเหมือนกันหมดเลย ซึ่งอีฟชอบมาก มันเป็นหน้าต่างที่ไม่ได้กว้างเกิน มันเป็นขนาดกลาง แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ ใช่แสงมันไม่ได้แบบเข้ามาเยอะแล้วก็เย็นด้วยค่ะ แล้วก็มาดูที่ห้องน้ำกันนะคะ ซึ่งห้องน้ำนี้ก็เหมือนกับห้องเมื่อสักครู่นี้เลย มีซิงค์ล้างจานให้แล้วก็แยกเป็นฝั่งเปียกและฝั่งแห้งเหมือนกัน แล้วก็มีที่ราวตากผ้าด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้อง นั่งเล่นกันนะคะ ที่เมื่อกี้เราเห็นกันแวบๆป้าแต่ทุกคนบ้านกว้างมากนะ อันนี้ไม่ได้เปิดแอร์เป็นพัดลมอากาศดีมาก ลมโกกเข้ามาตลอด ให้ทุกคนนึกภาพตามนะคะ สมมติว่าเราจะตั้งโซฟาทางด้านนี้ แล้วเราก็สามารถตั้งทีวีทางด้านนี้นะคะ แล้วฝั่งนี้เราก็สามารถเดินออกไปชมสวนทางด้านหน้าได้นะคะ ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะผ้าม่าน อันเนี้ยเจ้าของเขาอะสั่งทำมาติดให้แล้วนะคะ ทุกคน ก็อีฟรู้สึกว่ามันดีมากเลย แล้วก็ผ้าม่านที่เขาทำเนี่ยเป็นผ้าม่านเนื้อดีเลยนะ แล้วก็สามารถกันแดดได้นะคะ เราสามารถทำเป็นโรงหนังแบบเล็กๆสำหรับบ้านเราได้เลยนะคะ เผื่อเราจะมานั่งดูหนังมานั่งดู Netflix ด้วยกันเป็นช่วงเวลาของครอบครัว แล้วก็เดี๋ยวอีฟจะพาไปดูข้างหน้าบ้านมาดูสวนแล้วอีฟชอบตรงสวนนี้มากเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นประตูบาน เลื่อนนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีที่ปิดสำหรับกันยุงเหมือนกันอย่างนี้ อืมเผื่อตอนเย็นเผื่อมียุงมาอะไรอย่างนี้ค่ะ อ่าอันนี้อีฟเดินเท้าเปล่าแล้วทุกคนจะให้ทุกคนเห็นก่อนว่าตอนนี้เดินเท้าเปล่า แล้วก็ต้นไม้ที่เขาปลูกเนี่ยทุกคนทำให้ความร่มรื่นมาก เราสามารถมาอาจิบกาแฟยามเช้าตรงนี้ หรือว่ามานั่งเขาเรียกมานั่งปิกนิกทางหน้าบ้านเราได้นะคะ ทุกคนเราไม่ต้องไปสวนสาธารณะอะไรเลย แล้วพื้นเนี่ยที่อีฟแจ้งไปเมื่อตะกี้เนาะเจ้าของเขาเป็นคนทำเองนะนี่เป็นพื้นลายไม้หมอนเป็นพื้นปูน แต่ว่าให้พื้นสัมผัสผิวเนี่ยเหมือนไม้จริง ๆ เลยค่ะทุกคน นี่เป็นยังไงกันบ้าง นี่เดี๋ยวจะพาไปดูรอบทางด้านซ้ายบ้าน อ๋อ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกัน เราสามารถเอารองเท้าเนี่ยค่ะ เอามาเก็บทางด้านในนี้ได้ แต่ว่าข้างในอ่ะในตอนนี้มันยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะ มันก็อาจจะสกปรกนิดนึง แต่เราสามารถมานั่งเปลี่ยนรองเท้า เอาทำชั้นวางรองเท้าไว้ทางด้านนี้ได้นะคะ เพื่อความสะดวกสบายเนาะ ซึ่งหลังบ้านเนี่ยเขาก็ปูพื้นสำเร็จไปเรียบร้อยแล้ว ทางด้านหลังนะคะ เขาจะปูด้วยหินกรวดนะคะ ทุกคน เป็นหินเม็ดเล็กๆ เอามากันโอเคค่ะ ตรงนี้นะคะเราอยู่ทางด้านหลังบ้านนะ ตอนนี้ตรงนี้นะคะเป็นฉากกั้นที่เจ้าของนะคะ เขาทำไว้เพื่อความเป็นส่วนตัวให้กับเรานะคะ เพราะว่าด้านถัดไปก็มีคนอาศัยอยู่ อีฟอยากบอกว่าที่เนี่ยเงียบมากเลย ถึงแม้ว่ามีคนมาอยู่เยอะก็ตามนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในหมู่บ้านเนาะทุกคน แล้วก็รวมถึงถ้าเกิดว่า เราอาจจะอยู่เป็นครอบครัวแบบ Family เล็กๆเนาะขนาดย่อมเยาเผื่อบางคนอาจจะอยากเลี้ยงน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีฟว่าก็เลี้ยงได้เพราะว่าพื้นที่มันกว้างมากเลยถ้าทุกคนเห็นแล้วก็เดินตามอีฟมาข้างบนเป็นพื้นที่สีฟ้าแล้วก็ตัดด้วยกับต้นไม้สีเขียวที่เราปลูกไว้ตรงเนี้ยเป็นทางข้างบ้านตรงเนี้ยเราจะเข้าไปในห้องครัวได้มันมีประตูเข้านะคะเราสามารถทำตรงเนี้ยเป็นที่ซักล้างเครื่องซักผ้าไว้ตรงนี้เราอาจจะตากผ้าไว้ตรงนี้ก็คือเป็นความส่วนตัวมากเพราะว่าจะไม่มีใครเห็นการที่เราตากผ้าไว้นะคะพื้นที่ใช้สอยเราก็จะเยอะกว่าบ้านหลังอื่นด้วยเพราะว่าเราปูไม้หมอนหมดแล้วเป็นไงนะคะใครเริ่มสนใจบ้างหรือยัง เอ๊ นี่ไง แล้วก็อีฟจะมาบอกตรงจุดเล็กๆน้อยๆนะคะตรงนี้มันเป็นที่ทิ้งขยะความจริงแล้วอะถ้าเราเก็บถุงขยะมัดอะไรเรียบร้อยเราก็เอามาวางไว้ด้านนี้แล้วก็เขาจะมีคนเก็บขยะเขาจะมาเปิดเก็บทางด้านนี้ออกไปซึ่งก็คือถูกกิจจลักษณะ <laughs> ที่สุดเลยอ่า แล้วก็ เอทุกคนคะถ้าเกิดว่าเราเอาโต๊ะเล็กๆเนี่ยค่ะมาตั้งตรงข้างหน้านี้ก็ได้นะเพราะว่ามันมีความร่มอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เราสามารถที่จะที่จริงอ่ะเราสามารถให้เด็กๆอ่ะมาเล่นวิ่งเล่นตรงนี้ได้นะทุกคนมันมันปลอดภัยแล้วก็ปูอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเล่นบอลเล่นตีแบดอะไรเงี้ย <laughs> ตีแบดนี่อาจจะไม่ได้แต่ว่าแบบปาบอลเตะบอลเล็กๆเนี่ยตรงนี้ได้ เอ๊ะแล้วก็ถ้าทุกคนเห็นนะคะจากตรงนี้นะมันจะตัดกันเลยเห็นท้องฟ้าต้นไม้แล้วก็บ้านเรามันให้ความร่มรื่นมากแล้วก็มีความเป็น modern ด้วยนะคะทุกคน ค่ะอีฟจะมาสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับใครสนใจบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ราคาขายนะคะอยู่ที่ สามจุดหก ล้านบาทเท่านั้นมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำอยู่บนพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตรนะคะและก็พื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ตารางวาเพียงเท่านั้นเองนะคะถ้าเกิดใครสนใจนะคะสามารถทักอีฟมาได้เลยนะคะรวมถึงเราสามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Stayments เราได้ด้วยนะคะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ